สวัสดีค่ะ Jam ชีวิตใน Finland นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมไอซ์ฮอกกี้นะคะ วันนี้มีทีมไอซ์ฮอกกี้ที่โด่งดังของ Finland ชื่อทีม Jokerit นะคะ เขาจะมาแข่งขันกับทีม Kiekko-Vantaa กันนะคะ แต่ก่อนจะไปชมเดี๋ยวจะพามาดูเบื้องหลัง การจัดการ เตรียมพร้อมกับการแข่งขันครั้งนี้นะคะ มาดูเบื้องหลังกันค่ะ ตอนนี้ก็เอาบอร์ดคะแนนอันเก่าลงนะคะ แล้วก็ติดตั้งบอร์ดคะแนนบอร์ดเวลาอันใหม่แทนนะคะ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ กำลังทดลองระบบอยู่ค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์ติดตั้งเครื่องเสียงนะคะ มาเยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้เป็นที่นั่งพิเศษนะคะ ราคาก็จะคนตั๋วก็จะคนละราคานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเก้าอี้เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็น โลโก้ของทีม Jokerit นะคะ เนี่ยค่ะ มาดูค่ะ เขากำลัง ลบรอย ลูกไอซ์ฮอกกี้ที่มัน กั้นกับฝาผนังค่ะ ที่เวลาเขาเล่นแล้วมันชนกับฝาผนังเนี่ยค่ะ ลบรอยออกค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาใช้เครื่องตัดขอบน้ำแข็งนะคะ เอาเครื่องเล็กเข้าก่อนค่ะ เพราะว่า รถใหญ่ใบมีดมันเข้าไม่ถึงนะคะ เราต้องใช้เครื่องเล็กนะคะ ปรับสนามก่อนค่ะเนี่ยค่ะ ตัดตัดน้ำแข็งส่วนเกินค่ะ ตัดขอบมันค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราใช้ รถเล็กตัดขอบน้ำแข็งไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใช้รถใหญ่นะคะ มาปรับสนามนะคะ ตอนแรกเรายังไม่ใช้น้ำนะคะ รอบสองเราถึงจะใช้น้ำค่ะ พอเราเกตน้ำแข็งส่วนเกินออกแล้วนะคะ รอบนี้เราก็ใช้น้ำค่ะ น้ำก็ต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ ประมาณ สี่สิบ องศานะคะ เอาน้ำใส่เพื่อจะปรับสนามตรงไหนที่มันเป็นหลุมนะคะ แล้วก็ปล่อยสนามให้มันเซ็ตตัวนะคะ สนามมันจะได้เสมอกันค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นมันจะได้เรียบค่ะ นี่ค่ะ รถปรับน้ำแข็งนะคะ เอาน้ำแข็งเกินมาที่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทดลองระบบไฟแสงสีอยู่นะคะ เราจะมาติดตั้ง โกไอซ์ฮอกกี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้สว่านเจาะก่อนนะคะ เจาะเพื่อจะเสียบขาตั้งโกนะคะ
Onko sulla äänet siinä? Ei. Niin, onko? Ei oo.
เนี่ยค่ะ ใช้สว่านเจาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ขาเสียบลงไปค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาโก
No.
เนี่ยค่ะ เอาใส่ลงไปเนี่ยค่ะ กันเพื่อไม่ให้มันลื่นนะคะ ให้มันอยู่ ให้มันอยู่ ให้มันอยู่กับที่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกไอซ์ฮอกกี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลูกยางแข็งๆนะคะ หนาๆนะคะ เนี่ยค่ะร้านค้าก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มทั่วไปเยอะเลยค่ะเนี่ยค่ะ Jokerit มาแล้วนะคะ เขามีทีมขนอุปกรณ์มาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เยอะแยะเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นโลโก้ของ Jokerit นะคะ เนี่ยค่ะ โกวานต้าแข่งกับ Jokerit นะคะวันนี้ นี่ค่ะทีมเชียร์ Jokerit นะคะสนุกเลยค่ะ ดูค่ะเนี่ยค่ะ Jokerit Jokerit ค่ะ ลูกไอซ์ฮอกกี้กระเด็นออกมาเลยค่ะเพื่อนๆนั่นนะคะ การแข่งขันจบแล้วนะคะ Jokerit ชนะโกวันต้าไป แปดต่อห้านะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ